นี่คือวิชัย วิชัยเป็นบุคลากรทางการแพทย์ วิชัยเป็นคนทำงานดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี พูดจาดี แต่วิชัยไม่ชอบการล้างมือ การที่วิชัยไม่ล้างมือจะนำเชื้อโรคต่างๆ เช่น เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เข้าสู่ร่างกายของวิชัยเอง และยังสามารถแพร่ไปสู่ พี่ น้อง วิชัยยังเอาเชื้อโรคไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวด้วย และคนในครอบครัวยังสามารถเอาเชื้อโรคไปแพร่ให้กับคนอื่นๆได้อีก เพื่อนของลูก โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า ทั้งโลก จักรวาล แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งจินตนาการไปไกล แต่ถ้าย้อนเวลาไปได้ และวิชัยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ วิชัยไม่ใช่อย่างนั้น เปลี่ยนเป็นคนที่ล้างมือ ก่อนสัมผัสผู้ป่วย หลังสัมผัสผู้ป่วย ก่อนทำหัตถการ หลังสัมผัสสารคัดหลั่ง หลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วย และการล้างมือที่ถูกต้องเจ็ดขั้นตอน หน้า ซอก หลัง ปั้น โป้ง ปลาย ข้อ แค่วิชัยเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคนที่ล้างมือ เพียงแค่วิชัยล้างมือ โลกของเราก็จะน่าอยู่ขึ้น ปลอดภัยขึ้น และที่สำคัญ ครอบครัวของวิชัย ก็มีสุขภาพดี ปลอดภัยจากเชื้อโรค happy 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 ปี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 